ขอโทษครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะ
ครับ เป็นอะไรไหมครับเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับ ขอโทษนะครับ
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะ เออ นาย เออชื่อ
ชื่อฟุกครับ เอส ซี ปีหนึ่ง
โอ้ยเราก็อยู่ เอส ซี เหมือนกันเราชื่อยู
ครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ครับ
โยถึงเวลาเรียนเราก็เนี่ยสายแล้วจองที่ไว้ในแอลเดี๋ยวเขาก็ว่าเราไปเถอะ
โอเคไปก่อนนะ
เฮ้ย จักรยานอ่ะ อยู่ที่ไหน
โย ก็ควรมาป่ะ
รอนป่ะมันไปไหนของมันคนสวยรอนานไม่เป็นป่ะ
โน้ตโน้ตเชื่ออะไรหน่อยดิ
อะไร
เราอยากชวนยูไปปั่นจักรยานด้วยอ่ะ
ก็ก็ไปดิ
ต้องช่วยลองซ้อมดูก่อน
งงอ่ะ
ก็มาลองซ้อมดูก่อนไง เราลองปั่นขึ้นสะพานดาวดูก่อน
ก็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 ได้ก็ได้ก็ได้ เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อไหร่ดี
วันนี้ตอนเย็นก็ได้มั้งว่างอ่ะเออวันนี้วันนี้ว่าง
อ่า
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ เนี่ยนะสะพานดาว
ใช่
แล้วทำไมต้องมาสะพานดาวอ่ะ
ก็เคยได้ยินเขาบอกว่า ถ้าใครมาปั่นสะพานดาวด้วยกันอ่ะ จะได้เป็นแฟนกัน เออ เขาก็เลยว่าจะพายูมาปั่น แต่ไม่รู้จะปั่นไหวหรือเปล่า ก็เลยเนี่ยพาโน้ตมาปั่นก่อน
ก็ลองดูก็ได้
ระหว่างที่รอเขา อย่างน้อยช่วยเธอไม่ต้อง เหงา อยากทำหน้าที่นี้แม้เพียงแค่ชั่วคราว แค่ต้องการเท่านี้ได้ไหมก่อนที่เขาจะมาแทน
ยู
อ้าวปุ๊ก
เออ
มีอะไรเปล่า
อืมไม่ละ
อ้าว
ไปกินข้าวแล้วนะ
บ๊ายบาย
โน้ต ไปไหน
ไม่ไปกับโยเหรอ
อืมไม่อะไปกินข้าวกันปะ
ไปก็ไป